ครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับคลิปดูดวงเดือน พฤษภาคมปี 2559 นะครับ มาดูกันเลยนะครับกับผม Dr.Tarot คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์นะครับ หยิบไพ่มา 3 ใบคือ 2 ดาบ The Sun แล้วก็ The Hierophant นะครับ บอกถึงว่าในช่วงเรื่องของการงานคนที่เกิดวันจันทร์จะค่อนข้างวุ่นวาย มีเรื่องให้ตัดสินใจนะครับ มีเรื่องว้าวุ่นสับสนในหัวใจ มีเรื่องให้สับสน หรือมีเรื่องให้ตัดสินใจเฉพาะหน้า มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่ต้องรับผิดชอบเงี้ยนะครับ ต้องระวังอย่าไปฟังข่าวลือมากนะครับ เพราะจะมีเกณฑ์ที่จะ คนมาเป่าหูได้อะไรเงี้ยนะครับผม ส่วนเรื่องของการเงินเรียกว่ามีกินมีใช้อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะรุ่งในเรื่องของการเงิน หรือมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรักบอกถึงว่าความรักอาจจะได้คนที่สูงวัยกว่าสำหรับคนโสดนะครับ หรือ ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วความรักจะเรียกว่าไม่ค่อยที่จะ โรแมนติก หรือเรียกว่ามันจะมีอะไรที่มันพิเศษสักเท่าไหร่หรือในแง่ก็คือความรักของคุณนั้น ถ้ามีปัญหาอะไรก็แต่ก็ให้ปรึกษาผู้ใหญ่หรือหมอดูครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาหรือช่วยแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับ ในภาพรวมคนที่เกิดวันจันทร์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับมาดูวันอังคารนะครับ คนที่เกิดวันอังคารมีไพ่Lord of Cups นะครับ Maiden of Cups แล้วก็มี 6 Teacups เข้ามา Six of Teacups เข้ามาบอกถึงว่าการงานนะครับคนที่เกิดวันอังคาร จะมีเกณฑ์ที่จะถูกผู้ใหญ่คอยจับผิด หรือในอีกแง่คือจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ถูกเรียกมาไต่สวนได้นะครับ ในอีกแง่คือถ้ามีปัญหาแล้วแต่ให้เข้าหาคนในเครื่องแบบนะครับ จะช่วยที่จะแก้ปัญหาได้ประมาณนั้นนะครับเรื่องของการเงินเรียกว่าไม่ค่อยพอใช้เท่าไหร่ มีก็จ่ายไปหมด ยังตึงมืออยู่ยังต้องคอยแก้ปัญหาอยู่แต่ปัญหาไม่ใหญ่โตนะครับในเรื่องของความรักบอกถึงว่าจะมีเกณฑ์การคิดถึง อดีตเก่าๆคนรักเก่ากลับมาได้เช่นกันสำหรับคนที่ทะเลาะกันอยู่นะครับ ในอีกแง่คือคนที่ยังโสดก็จะได้แฟนอายุน้อยกว่า หรือแฟนที่มาจาก เพื่อนเก่าได้เช่นกัน หรือถ้า เลิกกับใครแล้วเลิกกับแฟนไปไม่นานนี้เขาอาจจะกลับมาคืนดีได้นะครับ ในภาพรวมคนที่เกิดวันอังคารก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ หรือคนอายุน้อยกว่าบริวารนะครับ จะมีปัญหาเข้ามาได้อย่างนั้นนะครับ ผมรวมๆถามว่าก็ถือว่า ยังพอไปได้ไม่ดีแต่ก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะครับผม มาดูคนที่เกิดวันพุธนะครับ คนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับ มีไพ่ six of coins นะครับ แล้วก็ five coins แล้วก็มี one coins เข้ามานะครับ บ่งบอกถึงว่า six of coins ในที่นี้บ่งบอกถึงว่าในเรื่องของการงานคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากมิตรสหายหรือถ้าขอความช่วยเหลือก็จะได้รับความช่วยเหลือ มีเกณฑ์ได้รับ สิ่งตอบแทนเข้ามานั่นเองนะครับผม การงานในอีกแง่ก็คือจะมีเรื่องให้ตัดสินใจ หรือไม่ก็ยังมีเรื่องลังเลใจ หรือจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเองนะครับ โดยเฉพาะงานเด่นๆพวกเกี่ยวกับงานธนาคารหรืองานที่ต้อง กู้หนี้ยืมสินหรือเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะค่อนข้างเด่นทีเดียวนะครับ แนะนำเดือนนี้ให้บริจาคทานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าการเงินคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะมีเกณฑ์การเป็นหนี้เป็นสินได้ หรือถ้าเรียกว่าถ้าให้ใครยืมก็จะมีโอกาสเป็นหนี้สูญได้นะครับ การเงินเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องเหมือนกับว่าจะต้องมีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน อาจจะเพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการลงทุนอะไรสักอย่าง ซึ่งเดือนนี้จะมีโอกาสที่จะเป็นหนี้ได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดลบในของการเงินนะครับ ความรักจะมีเกณฑ์ที่จะได้มีเรื่องบังเอิญดีๆเข้ามาเรื่องของความรัก หรืออาจจะหมายถึงว่าการที่ถ้าคนโสดนะครับ ก็หมายถึงว่าจะได้พบเจอคนที่เราไม่คาดคิดมาก่อน หรือไม่คิดว่าจะได้เป็นแฟนกับคนนี้อย่างเงี้ยนะครับ คนที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่มีแฟนอยู่แล้ว อาจจะได้รับของขวัญทางใจใหม่ๆ หรือการที่มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ผมรวมๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ในเรื่องในภาพรวมเรียกว่าต้องระวังเรื่องของ สุขภาพนะครับ กับเรื่องของโรคประจำตัวเข้ามานะครับ จะมีเกณฑ์การทำให้คิดมากกุ้มใจทุกข์ใจได้นะครับ หรือบางทีต้องระวังโรคประจำตัวนะครับ อาจจะกำเริบได้นะครับ รวมๆเดือนนี้เดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณนั้นค่อนข้างวิตกกังวล หรือมีความ คิดมาก หรือการลงทุนลงแรงแล้วแต่บางทีทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เช่นกันครับผม ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสมีไพ่5ถ้วยเข้ามานะครับ Five of Teacups แล้วก็ Maiden of Candlestick เข้ามา แล้วก็มี One Ace of Teacups เข้ามาบอกถึงว่าในเรื่องของการงานคุณจะมีเกณฑ์การสูญเสีย หรือมีการรู้สึกผิดพลาดกับสิ่งที่เราทำไปแล้วทำให้คุณนั้นรู้สึกเสียอกเสียใจกับสิ่งที่กระทำไปแล้วนั่นเองนะครับ รวมไปถึงจะมีเกณฑ์ที่จะ เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดการผิดพลาดในสายงานนั้นๆนะครับ ฉะนั้นต้องอย่าประมาทนะครับ แล้วก็จะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไปนั่นเองนะครับ ในติดไพ่เด็กขึ้นมาอย่างนี้มันบอกถึงว่าการงานคุณน่ะจะมีเรียกว่าจะมีเกณฑ์ที่จะ มีการสูญเสียเพราะเด็กหรือคนอายุน้อยกว่าได้ หรืออาจจะเพราะความเลิกความประมาทของตัวเองนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเงินเรียกว่าจะ มีข่าวเกี่ยวกับการเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้างนะครับ การเงินเรียกว่าใช้สเปะสปะอยู่เหมือนลักษณะว่าเป็นติดไพ่เด็กเนี่ยเหมือนกับใช้สเปะสปะอยู่ครับ ยังเรียกว่าการเงินโชคลาภอะไรไม่เด่น แต่จะมีเงินจากงานมากกว่านะครับ หลักๆมาจากงาน แต่ก็ยังใช้จ่ายตามอำเภอใจ เอาไม่ค่อยที่จะรอบคอบเท่าไหร่นะครับ มี Ace of Teacups เข้ามาบอกถึงว่าความรักสำหรับคนโสดจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะครับ มีการเริ่มต้นรักใหม่เข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ อาจจะได้ของขวัญทางใจ มีการเริ่มต้น อาจจะหมายถึงว่าการเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือการที่มีบุตรได้เช่นกันนะครับ เรียกว่าบรรยากาศของความรักจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนพฤษภาคมนะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์เลยนะครับ วันศุกร์นะครับ มีLord of Teacups เข้ามา มี Three of Candlestick เข้ามา แล้วก็มี Lord of Cues โทษครับ Lord of Coins ขึ้นมานะครับ มาบอกถึงว่าในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีเจ้านายคอยให้การช่วยเหลือหรือคอยให้คำปรึกษาดีทีเดียวนะครับผมหรือในแง่คุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ในการทำงานคุณค่อนข้างที่จะสบายๆอยู่นั่นเองนะครับการงานไม่มีเรื่องที่หนักอกหนักใจนะครับในอีกแง่อาจจะมีเกณฑ์ให้คุณนั้นจะต้องอยู่คอยประนีประนอมหรือคอยที่จะอยู่ในเหตุการณ์ท่ามกลางความวุ่นวายคอยที่จะต้องคอยรับมือกับคอยแก้ปัญหาต่างๆแบบว่าเหมือนกับว่าถ้าสถานการณ์รอบข้างในเรื่องของการงานสายงานจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันคุณอาจจะต้องคอยที่จะ อยู่ตรงกลางคอยประสานงานได้เช่นกันนะครับหรืออีกในอีกแง่ก็คือจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือโดยอาจจะเป็นคำปรึกษาอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นมากกว่านะครับผมแต่ในเรื่องของการเงินเรียกว่าคุณนั้นจะมีโอกาสได้รับเงินจาก ธุรกิจเสริมนะครับถ้าจับงานมากกว่า1อย่างคุณก็จะมีการได้รับเงินเพิ่มเข้ามาแล้วก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับการเงินจะมีโอกาสได้รับเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับ อะไรอะเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือมีโอกาสที่จะเลื่อนเงินที่แบบว่าจากเดือนที่แล้วมันเท่าไหร่เดือนนี้ก็จะมีโอกาสมากขึ้นหรือตำแหน่งการงานคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าทำให้เงินนั้นก้าวหน้าด้วยครับ มี Lord of Coins เข้ามาบอกว่า ความรักจะถ้าคนโสดจะมีคนที่มีตังค์นะครับคำอุปถัมภ์หรือจะได้พบกับคนที่มีฐานะหรือผู้ใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเรียกว่าการเงินจะมีอิทธิพลในเรื่องของความรักหรือถ้ามีปัญหาจะใช้เงินแก้ปัญหาในแง่คนรักจะค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับคุณจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขานั่นเองนะครับผม ต่อนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2559 คนที่เกิดวันเสาร์มีไพ่ The World เข้ามาแล้วก็มี Maiden of Coins เข้ามาแล้วก็มี The Emperor เข้ามาบอกว่าในการเรื่องของการงานคุณจะมีการเริ่มต้นการขยับขยายร้านการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาหรือการย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายร้านค้าเนี่ยครับก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะครับการงานเรียกว่าจากต้นเดือนไปถึงปลายเดือนนั้นมีโอกาสที่จะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนไปปลายเดือนนะครับจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ก้าวกระโดดนะครับผมเรียกว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีทีเดียวนะครับ เด่นในพวกเกี่ยวกับคนที่ทำเกี่ยวกับงานพวกพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยครับหรือเกี่ยวกับงานแต่งงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับผม ในเรื่องของการเงินเรียกว่า ยังจะไม่ค่อยที่จะได้มาอย่างเขาเรียกว่าไงการเงินบอกว่าการเงินเดือนนี้นะครับบอกว่าจะมีโอกาสที่จะรับข่าวเรื่องของการเงินแต่ว่าเรียกว่าการเงินนั้นยังมาอย่างช้าๆไม่ได้แบบว่าได้ดั่งใจทันใจเราเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับแต่ในอีกแง่นึงก็คือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็บอกว่าการเงินเนี่ยคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่คุณ เป็นลักษณะว่าดวงปีเดือนเนี่ยคุณจะไม่กล้าที่จะลงทุนนะครับยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรมากมายนักเรื่องของการเงินแต่ถามว่าการเงินโอเคไหมก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับในเรื่องของความรักบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายจีบใครก็มีโอกาสสำเร็จนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้พบเจอคู่นะครับเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเรียกว่าได้คู่เป็นคนต่างประเทศได้เช่นกันนะครับในเรื่องของคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักก็ค่อนข้างมั่นคงหนักแน่นดีนะครับเพียงแต่ในแง่ก็คือผู้ชายจะเป็นฝ่ายนำบางทีเนี่ยความคิดเห็นอาจจะขัดแย้งกันได้นั่นเองนะครับเพราะว่า ทางต่างฝ่ายต่างอาจจะบอกว่ามีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากไปหน่อยบางทีก็ไม่ฟังกันอย่างนั้นนะครับผม ในดูจากไพ่ต่อไปนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการงานบอกว่าจะมีเรื่องให้ตัดสินใจเข้ามานะครับหรือมีเรื่องทำให้คุณคิดตัดสินใจ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับของเอกสารสัญญาคดีความในเรื่องเลยอาจจะมีเรื่องทำให้ต้อง คิดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีการลังเลว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมจะอะไรดีไหมด้วยเช่นกันนะครับในอีกแง่หนึ่งก็คืองานเกี่ยวกับพวกสัญญาเอกสารเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการงานนั้นบอกว่า ดวงคุณนะครับเดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับสมุดลงเรื่องของการงานบอกว่า จะ มีเรื่องของต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะถูกเพื่อนร่วมงานเอาเรื่องเราไปพูดหรือเอาเรื่องเราไปเปิดโปงได้เช่นกันก็จะทำให้มีเรื่องของ ปากเสียงจุกจิกจุกจิกกันได้นะครับเรื่องของการเงินบอกว่าการเงินนั้นมีไพ่ Maiden of Coins เข้ามาในที่นี้บอกว่าการเงินคุณนั้นเรียกว่ามันมั่นคงเลยแหละครับเป็นคนมีช่องทางหาเงินอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้การเงินนั้นไม่เรียกว่ามันไม่ขาดตอนเลยนะครับเรียกว่ามั่นคงดีนะครับเรื่องของความรักบอกว่าจะมีเรื่องทำให้กังวลใจทุกข์ใจนะครับต้องอย่าไปคิดมากหรือความรักเป็นช่วงของการพักผ่อนบอกว่าถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่า มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเรียกว่าคงที่หรืออาจจะมีเรื่องทำให้คุณคิดมากแต่ถ้าคนโสดก็ยังโสดต่อไปนะครับยังไม่มีโอกาสที่จะเจอใครเข้ามานะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการดูดวงทั้ง7วันนะครับอย่างไรก็ ติชมได้ครับครั้งนี้อยากถ่ายแต่ไพ่อย่างเดียวครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ